วันนี้เนี่ยจะทำเมนูความทรงจำในวัยเด็ก
ที่คุณแม่ทำให้เหรอ
ใช่แล้วเมื่อก่อนก่อนไปโรงเรียนน่ะแม่จะต้องบังคับให้กินข้าวที่แม่ทำหนึ่งอย่างนั่นก็คือไข่ลวกเพราะว่ามันเร็ว
แล้วมัน แล้วมันโหดร้ายยังไง
เพื่อนน่ะมีเพื่อนหนึ่งเพื่อนไม่ครบบอกปอมแปมปากคาว
อ๋อ ถึง
In New York
ถึงนิวยอร์กแล้วเราพริกขี้หนูกับหมูแฮม
อันนั้นซานฟรานซิสโก
และตรงนี้คุณหมอแปมทำอะไรอยู่คะตรงนี้ในส่วนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
วันนี้ วันนี้จะทำเป็นพริกลาบคั่ว ลาบคั่วสูตรแม่หมูแม่สอด
แม่หมูแม่สมเหมือนเป็นพวกค้ายาปะชื่อฉายา อร่อย อืม อร่อย
โอ้ย
อ้าว
อร่อยอร่อยเลย
น้ำข้นดีว่ะ
วายดีอ่ะ
ดีไหมดีไหม
ดีอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ Food ห้ะนะคะถ้าวันนี้นะคะเรา เราสองคน ก็คือป๋อมแปมแล้วก็ปุกกี้นะคะซึ่งปุกกี้ไม่มาเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะโอ๊ย <laughs> ตบปากเหรอตบปากเหรอนะคะวันนี้กลับมาที่บ้านช่องของเราจะเนี่ยสตูดิโอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฉันเพิ่งนึกอะไรออกอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าเราอ่ะไม่ได้รวมกลุ่มกัน
สตูดิโอเรียกว่าสตูดิโอดีกว่า ไม่รู้
มาสองปีแล้วกลุ่มเราแตกหรือยังเนี่ย
แตกละ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เธอก็รู้ว่าในกลุ่มเราอ่ะ
เออ
มีการนัดแนะกันกี่รอบแล้วมันไม่เคยจะสำเร็จเลย
เออ
ก็พยายามหาตัวแปรอยู่ว่าใครคือผู้ที่
ติดบ่อยใช่ไหม
ใช่
คุณโอบ
คุณโอแต่ไม่คุณโอจะไม่เขาจะไม่ติดแต่เขาจะไม่พูดไปเลยว่าเขามาหรือไม่มา
ใช่ไหม อ๋อเหรอ
ว่าเขาได้หรือไม่ได้
จ่ายยศนีเนี่ยก็เน้นเดินทาง
คุณจ่ายโยชินีก็จะเวลาเราเราว่างกันเขาจะไปต่างประ
ฉันเลยไม่แน่ใจเลยว่าจ่ายยศนีเขาคือบาสโกเวนกรแต่งหญิงหรือเปล่า ก็วันก่อนเหมือนยังกินข้าวอยู่เอ็มโพเรียมอยู่เลยสองวันบอกว่าอยู่นอร์เวย์ค่ะ
ไลฟ์สไตล์เราคืออะไร
เร็วอะไรขนาดนั้น
เออพระรามสองทัก
ไลฟ์สไตล์ของคุณปุ๊กกี้ก็คือว่านัดกลางเมืองต้องถามว่ามีธีมชุดหรือเปล่า <laughs> คือการ
เข้าเมือง
การเข้าเมืองคือเรื่องใหญ่อ่ะ
คุณยายแม็กกี้ก็ต้องแบบแอบมีเคยเจอกันหรือเปล่าเดินผ่านกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ฉันเคยแตกแสลงว่านางเป็นญาติกับฉันด้วยนะ
ใช่ เธอไปงานศพผู้หญิงท่านหนึ่งที่อยู่ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด
เออ เออแล้วเขานามสกุลนี้นามสกุลนางมาเจอกัน
นอกจากจะเป็นญาติกันแล้ว
บ้านอยู่ใกล้กันแล้ว
เรานะ เราก็เจอเข้าวงการกันมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเนื้อคู่
อืม ไม่ได้พูดฉันไม่เจอเธอ
เธอมาเล่นเป็นบทนักแสดงสมทบไก่กาเดินเข้ามาซื้อของ
ใช่
เป็นกระเทยวีน
เป็นกระเทยวีนเออ
กระเทยวีนเข้ามาซื้อของ แล้วก็เดินเข้ามาด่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 าแล้วก็ออกไป
ใช่แล้วก็ด่าแพ้แล้วก็จากไปเลย
ซึ่งตอนนั้นคือการเจอกันครั้งแรกของ
นางเจอฉันฉันไม่เจอนาง
เคยเคยเจอแบบรู้จักคุณป๋อมแปมแล้วเป็นครีเอทีฟอยู่ไง
ใช่เออ
แล้วเหมือนเหมือนเขารู้จักเขาก็เล่นมาเล่น
ไม่แต่จริงๆไอ้ที่เคยทำงานด้วยกันหนแรกอะคือไปถ่ายแฮมเบอร์เกอร์ใช่ปะ
เออเคยถ่ายแบบด้วยกัน
เออก็ถ่ายแบบด้วยกันเว้ยใช่แล้วเขาก็ถามว่ารู้จักกันมามาอย่างไรอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเขาตรงๆว่าไม่ได้รู้จักกันค่ะ
คือรู้จักแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นสนิทกัน
ไม่
เหมือนเป็นคอลัมน์ที่แบบเอาเอา
เอาคนเอาคนเอ
เอาคนแซ่บๆมาเจออะไรอย่างเงี้ย
อใช่
แล้วก็ถ่ายแบบ
ใช่มันก็อ้าวไม่รู้จักกันเหรอคะ
ไม่
ไม่เจอหนแรก
แล้วก็มายืนโพสอะถ่ายเปรี้ยวๆเก๋ๆกันอยู่สองคน
เออ ในหัวคือไม่ตลกนะตอนนั้นน่ะในหัวคือถ่ายแบบถ่ายแบบถ่าย
คิดว่าเก๋มาก
ถ่ายถ่ายเก๋
เก๋
สนิทกันขึ้นได้ยังไง
มันมาเรื่อยๆ เหมือนรู้จักแม่โอบแม่โอบรู้จักยายแล้วพี่สาพี่สาถ่ายละครพี่สาอะไรมันก็มารวมกลุ่มกัน
ฉันว่าเออ
ก็เจอกันในรายการด้วยไปรายการเขาด้วย
เออ
เพื่อน
ไปรายการคุณยายด้วย
ใช่ฉันก็เออแบบนางมารายการฉันใช่ป่ะแล้วมันตลกฉันก็เลยแบบนางมาทุกฉากเลยอ่ะเป็นคนที่มารายการฉันบ่อยที่สุด
บ่อยมาก
นอกจากมาเป็นแขกแล้วเคยมาเป็นพิธีกรแทนด้วยเออก็เลยอาจเจอกันบ่อยอย่างนี้เป็นต้น
ใช่จนถึงทุกวันนี้
ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันคนหนึ่งนะครับ
รู้จักกันมานาน
ใช่แต่จริงๆในครัวของเราเนี่ยนะฮะก็มีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนเพื่อนรักเพื่อนคู่ใจนักทำอาหารเนาะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถขาดสิ่งนี้ได้แน่นอน
นั่นก็คือเส้นจีหมู
ในครัวยายก็น่าจะมีอยู่
มีฉันจะบอกว่ามีเพราะน้ำปลาจะต้องใช้ตราปลาหมึกเท่านั้น
อันนี้นะคะ น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก รสชาติหนึ่งเดียวไม่เคยจาง
นี่
เหมือนมิตรภาพของพวกเรา
ใช่มันก็คือว่ายังคงเอ่อเข้มข้น
เข้มข้น
นัวแซ่บเมื่อมีเราสองคนมันจะต้องมีความแซ่บไงเพราะฉะนั้นน้ำปลา
นี่อันนี้ ตัวตัวแทน
เออ
เหมือนเรามาประสานกัน
ถูกต้องนะคะก็จริงๆน้ำปลาปลาปลาหมึกเนี่ยก็เหมือนกับเราเมื่อเราไปตรงไหนมันก็จะมีความอร่อยอร่อย
ใช่
ใช่ไหมมีความอร่อยเหาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันเลยน้ำปลาตราปลาหมึกเนี่ยอยู่คู่ครัวก็ทำให้อาหารของเรานั้นจากแบบดีเป็นดีเลิศของดิฉันวันนี้ดิฉันจะใช้สีเหลือง
เพราะว่าล่ะ
สีเหลืองเป็นสูตรกลมกล่อมแล้วก็อันเนี้ยจะสำหรับคนแบบคีโตอ่ะทานได้
ส่วนของแม็กกี้นะคะ ดูง่ายๆฝาสีเขียวเป็นสูตร original อันนี้จะแบบนัวเข้มข้นเฮ้ยถ้าสามารถแบบ
ใช่ เพราะว่าผลิตจากเพราะว่าผลิตจากปลาไส้ตันนะจ๊ะ
คุณเกลียดคำว่าไส้ตันแล้วงุ้มปากเข้าไป
ไส้ตันเนาะด้วยความที่น้ำปลาตราปลาหมึกเนี่ยอยู่คู่ครัวเนาะเป็นเหมือนคู่ใจคู่ครัวเรามาตั้งแต่เด็กเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีน้ำปลาตราปลาหมึกมาด้วยแล้วก็จะทำให้เรานึกถึงเมนูในวันวานเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะทำเมนูความทรงจำในวัยเด็ก
ที่คุณแม่ทำให้เหรอ
ใช่แล้วเมื่อก่อนก่อนไปโรงเรียนน่ะแม่จะต้องบังคับให้กินข้าวที่แม่ทำหนึ่งอย่างนั่นก็คือไข่ลวกเพราะว่ามันเร็ว
แล้วมัน แล้วมันโหดร้ายยังไง
เพื่อนน่ะมีเพื่อนนึงเพื่อนไม่ครบบอกป๋อมแปมปากคาว แม่บังคับไปกินไข่กรึบไข่อ่ะจริงๆอ่ะเด็กๆนะถ้าเกิดว่ามีเวลานะแม่จะทำลาบหมูคั่ว
อันนี้เป็นคนเหนือไหม
แม่เป็นคนจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำคือ
แม่สอดแล้วแม่มีการปรับปรุงสูตรเลยไหมหรือว่า
เออแม่จะมีวิธีการทำที่แม่บอกว่าเป็นเคล็ดลับของแม่ก็คือแม่เนี่ยจะคือให้หมูสับอ่ะมันสุกมะนาวสุกน้ำปลาก่อนเว้ย
ตามนั้นเลย อ่ะสุกด้วยมะนาวสุกด้วยน้ำปลา
เออแล้วก็เครื่องแกงเนี่ยจะแบบโขลกเองของเธอล่ะของเธอล่ะ
คือจริงๆ ของดิฉันเนี่ยที่บ้านจะเป็นชาวชาวภาคกลางชาวแบบทานอาหารไทยแท้
เออเออ
เมนูที่กินกันมาตั้งแต่เด็กๆก็คือพวกแกงส้มทุกอย่างแกงส้มมะละกอแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่คุณแม่อีจะทำให้บ่อยมากๆเพราะว่าลูกเอ่ยปากว่าอุ๊ยอร่อยเขาจะทำบ่อยเลยก็คือแกงส้มยอดมะพร้าวกุ้ง
โอ้ เหรอ เออ ว้ายทำไมมันดูมีสกุลรุนชาติ
มีเหรอเพราะว่าอยู่ประจวบไงจะมีของพวกนี้เยอะใช่
อ๋อเหรอเออเออฉันจะมี
ทั้งสองเมนูนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแลกกันชิมให้สมกับที่เราเป็นเพื่อนรักนักทำอาหาร
<laughs> เออ ใช่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ระหว่างคุณยายทำนะทำเมนูคุณยายก่อนแต่ว่าแม่กี้อาจจะเตรียมวัตถุดิบไปพลางๆอืม
พูดตรงๆนะ เคยช่วยแม่ทำอยู่ทั้งหมดหนึ่งครั้งถ้วนแม่ชอบบอกว่าการฝึกทำครัวเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือหัดล้างจานเก็บล้างกูล้างมาจนกูโตนะไม่เคยจะได้เรียนรู้อะไรจากแม่เลยเนี่ย
มันวุ่นวาย มันต้องใส่อะไรเหรอลาบคั่ว
โอ้ใส่ทำไมวะ
สิ่งเหล่านี้ไว้คั่วเหรอ
ใช่
อธิบายนิดนึง
ฉันอ่ะเอาตอนนี้ฉันเอา
คุณยายเตรียมเครื่องสมุนไพรไปคั่วแล้ว
ใช่ฉันเอาสมุนไพรไปคั่วก่อน
วินี่หัวใจ ควักหัวใจออกมาเอามา
เธอหัวใจกระดาษ
กระดา ษ
เอาเร็วหัวใจเร็ว
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักอ๋อเหรอ ฉันก็รักเธอ ใจหายไปเลย
หายไปเลยหายไปในอากาศ
หายไปในอากาศอยากจะวางมือลงตรงหัวใจเธอสักครั้ง
เออดีดี
ตัวเนื้อลาบของคุณยายมีมีหมู
อ๋อมีหมูสับใช่ไหม
มีเครื่องในอะไรบ้าง
เครื่องในอ่ะฉันใส่ตับเสี่ยงจีหัวใจไส้
ใจ จริงๆคืออะไรนะ
เสี่ยงจีคือไตไต
ไต
แต่แม่ฉันนะไล่ฉันออกจากบ้านจริง
พ่อแม่น้องอยู่หลังนึงเธออยู่หลังนึงทำไมเธอถึงถูกแยกไปคนเดียว
ใช่ใช่ ไม่อีกหลังมันเป็นหลังเล็กเงี้ยวันดีคืนดีอ่ะเขาอยากจะทุบบ้านเขา เพื่อจะสร้างใหม่เพราะมันเก่าแล้วเงี้ย
รีโน
เออช่วงนั้นฉันทำไฟไฟใช่ไหมฉันก็กลับบ้านบางทีก็ตีสองตีสามเงี้ยเจ็ดโมงแปดโมงงัวเงียงัวเงียแม่มานั่งอยู่ปลายเตียงอ่ะแล้วก็งัวเงียว่าแม่ก็มาจับขาบอกว่าเนี่ยลูกแม่จะต้องทุบบ้านหลังโน้นก็คงจะต้องย้ายมาตรงนี้ ลูกเป็นอยู่ที่อื่นได้ไหม แล้วฉันแบบเหมือนมันยังงัวเงียตอนนั้นมันจะมีความกึ่งหลับกึ่งตื่นนะแล้วฉันก็ถามแบบว่าแม่แบบ
แม่ใส่จังหวะใส่จังหวะ
ให้แล้วให้ไปเมื่อไหร่ก็เนี่ยเขาจะมาทุบวันนี้ ไปเลยอ่ะไล่ฉันออกจากบ้านอย่างนั้นเลยอ่ะ เธออยากช่วยนี่มา
ทำอะไร
บีบมะนาวลงไปในหมูสับซึ่งเหมือนจะเยอะไปด้วยเนี่ย
ทำไมให้งานง่ายจังวะ ให้หยิบแล้วทำแค่นี้เหรอ
แล้วก็ เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่
อ๋อเป็นการทำให้มันสุกโดยใช้มะนาว
สุกมะนาวก่อนนะแม่เออเออ
สุกมะนาว ขยำไหมหรือยังไง
อุ้ย ขยำขยำแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าดิฉันขออนุญาตใช้น้ำปลาตราปลาหมึกรสกลมกล่อมสีเหลือง
นี่มันดูขาวๆแล้วเนาะเหมือน
อืมใช่
ฟิลสุกเล็กน้อยแต่อย่าเพิ่งทานนะคุณผู้ชมตาบอดนะคะหูดับ
ใช่ เนี่ยใส่คือเมื่อกี้ใส่มะนาวไปใช่ปะบีบให้มันสุกมะนาวก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวน้ำที่มันออกมาจากหมูอ่ะมันจะไปใช้อีกหน่อยนึงเว้ย
อืม นี่ไงน้ำหมูนี่
เออเออมันจะไปใช้ผัดแล้วก็เมื่อกี้ในที่ใส่เพิ่มเติมลงไปด้วยก็คือน้ำปลาตราปลาหมึกฝาเหลืองเพราะว่าฝาเหลืองของน้ำปลาตราปลาหมึกเนี่ยนะคะจะเป็นรสชาติกลมกล่อมมีรสเค็มเบาๆเค็มกำลังดีฝาเหลืองเลยนะจะใช้เหยาะใช้จิ้มใช้ยำหรือว่าทำน้ำจิ้มอ่ะได้หมดเลยเพราะว่ามันจะมีความแบบเค็มอ่อนๆกำลังดีใช่ถูกต้อง
เบาๆ feel feel ชาวคีโตทานได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ของกี้นะคะใช้
ถูก อืม ทำไมจ๊ะ
น้ำปลาตาปลาหมึกฝาเขียวนะคะเพราะว่าเขาจะมีรสจัดจ้านเหมาะสำหรับต้มผัดแกงทอดจะทำเมนูอะไรเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้น้ำปลาตาปลาหมึกฝาเขียวได้เลย
เอาได้สิ เออ เลิศเลิศ
รสชาติรับรองว่ามีความคุ้นลิ้น
อุ้ย สิอุ้ย
ถึง
In New York
ถึงนิวยอร์กแล้วเราพริกขี้หนูกับหมูแฮม
อันนั้นซานฟรานซิสโก
และตรงนี้คุณปอแปมทำอะไรอยู่คะตรงนี้ในส่วนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
วันนี้ วันนี้จะทำเป็นพริกลาบคั่ว
ใช้เป็นสากกระเบือเหมือนเดิมไปเลยค่ะกลับกี่โมงบอกให้กลับกี่โมง <laughs> นั่งเนี่ยเหรอ นั่งยากเยอะชั่วโมง
อ่ะ อันนี้ที่ฉันเสร็จแล้วก็พริกลาบคั่วนะซึ่งดิฉันว่า
เหล่าสมุนไพรนะคะ
อืมก็หอมดี อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนปล่อยให้น้ำมันไหลออกมา
น้ำไหล
ลำดับต่อมาที่ฉันจะทำก็คือลวกเหล่านี้เครื่องใน
น้ำลวกใส่อะไรบ้างคะน้ำลวก
น้ำลวกอ่ะก็คือที่ใส่เกลือไปใส่สมุนไพรจำพวกใส่ตะไคร้ใส่อะไรเงี้ยให้มันแบบดับคาวไม่ใช่ละกระชาย
กระชายก็อะไรก็ได้แหละที่ใส่ลงไปแล้วแบบดับ
ถูกต้องดับความ
ดับความคาวของเนื้อสัตว์
มาทางนี้ดิฉันจะทำการลวกอันนี้แล้วแม่บอกว่าลวกให้สุกแบบแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องเอาไปผัดต่ออ่ะเออเดี๋ยวมัน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ก็เนี่ยพอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันสุกเกินไป
พอแล้วแหละ
อ๋อนำหมูไป
สุกมากเดี๋ยวตับไม่อร่อย
โอ๊ยกระเทียมดอง
เพื่ออะไรคะอันนี้
เอออันเนี้ยสูตรแม่ฉัน
ใส่เพื่ออะไร
เหมือนแม่เขาจะเอาน้ำกระเทียมดองด้วยมั้ง
เอาน้ำกระเทียมดองเวลาปรุงมันจะได้รสชาติอีกมิติหนึ่งอุ้ยเปรี้ยวปาก
อืม ซึ่งวันนี้ไม่ห่วงเรื่องการปรุงเลยเพราะว่าเรามีน้ำปลาตราปลาหมึกอยู่
อืม
ซึ่งก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมได้โดยง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวจะน้ำอันนี้จะเอาลงไปผัดให้สุกก่อน
ไม่ตอนแรกไม่ได้บีบเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันเละอ่ะ
อ่ะโอเคดิฉันนะคะจะเริ่มจากการไปทำตรงนู้นละแม่บอกให้เอาอันนี้ลงใช่ไหมน้ำหมู
น้ำหมู
มันก็จะมีความเหมือนเป็นน้ำตกนิดนึงอ่ะเออ
มันสุกขึ้นนะเนาะ อ่ะอีกไหม
อุ้ยน่าจะอีกหน่อย
สักช้อนอ่ะ
อ่าอ่าโอ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยอ่ะเดี๋ยวผัดให้ตัวเครื่องเนี่ยมันสุกก่อนไม่งั้นเนี่ยเครื่องแกงมันจะบรา
พอ
มันก็ดูจะใช้ได้อยู่นะหมูมาขออนุญาตใช้มือนะคะปกติใช้เท้า
ใช้ตี
หมู
รวนเนาะ
รวน เครื่องใน อืม
ให้เครื่องแกง
แม่บอกให้เอากระเทียมดองและน้ำกระเทียมดองลงไปด้วย กระเทียมดอง
ปึ๊บ น้ำกระเทียมดองประมาณสองช้อน
เออแบบกะกะเอาอันนี้
ฉันก็จริงๆเป็นคนชอบลาบที่แบบไม่ไม่เละอ่ะ
อืมเราจะต้องผัดให้แห้งอ่ะเธอ
เขี่ยๆแล้วกันเนาะ แต่เขี่ยๆนะไม่กลัวมันแตกแล้วค่อยเอาไปยำเหรอ
อ่าผัดให้สุกแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็ปรุงรสใช่ป่ะ
โหยน่ากินมากคุณยาย รีวิวนะคะตอนนี้กลิ่นดีมาก หน้าตาดีมาก
ชีฟอืม แล้วก็ขอน้ำปลาตราปลาหมึกรสกลมกล่อมนี่อ่ะ
อุ้ยหอมหอม ลาบคั่วจะไม่เปรี้ยวมากใช่ไหมไม่เหมือนลาบไทย
ไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมาก
แล้วผักไม่สลดหรอให้มัน
ไม่นี่สุดท้ายแล้วฉันปิดไฟเลยแล้วเห็นไหม
ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันที
อืม อ่าลาบคั่วสูตรแม่สอดของคุณชุมศรี อุ้ยมา
ชิม
อุ้ยทานกับข้าวด้วย
หน้าตาดูดีนี่นะคะเครื่องแน่นนะคะมีเครื่องในมีกากหมูเนาะ
มีกากหมู
หอมเจียวไหม
มีหอมเจียวมีกระเทียมเจียวลาบคั่วสูตรแม่หมูแม่สอด
แม่หมูแม่สมเหมือนเป็นพวกค้ายาปะชื่อฉายา อร่อย อืม อร่อย
โอ้ย อ้าว ส่วนหนึ่งฉันว่าก็เป็นสูตรแม่แต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องยกประโยชน์ให้ก็คือน้ำปลาตราปลาหมึกเสีย
ปกติลาบคั่วนี่ไม่ชอบกินเพราะว่าเหมือนเครื่องมันเยอะแล้วมันแล้วมันแล้วมันขมขมอ่ะอันนี้มันจะมีความเปรี้ยวกว่าลาบคั่วทั่วไปนะใช่ไหมยายปรับให้มันเป็นเปรี้ยวหน่อยลาบคั่วมันจะไป
เอาจริงๆเอ้ยมันทำให้กลมกล่อมจริงๆอ่ะ อืมอืมอืม
feel แบบเผ็ดร้อนนี่ออกแบบเหมือนคนริษยานึกออกปะแบบ
เผ็ดร้อนในอกอ่ะคือกรดไหลย้อนค่ะคุณหนึ่งเออเออใช่
มันสู้ซ่าเข้าใจไหม feel สู้ซ่า
ผ่านไหม
ของ ผ่านค่ะ
เย้
เมนูคุณแม่หมูนะคะดีมาก
จริงๆแล้วอันนี้เทคนิคมีสองอย่างหมูที่นำไปเอ่อจุกมะนาวก่อนแล้วก็น้ำที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นตัวเบสที่เอาไว้ไว้ผัดกับเครื่องแกงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้อร่อยมากเลยก็คือตัวเครื่องแกงแต่คุณผู้ชมต้องผัดให้สุกเพราะไม่งั้นมันจะปราเครื่องในเอาไปลวกประมาณหนึ่งตำเครื่องแกงเอาน้ำจากหมูลงไปรวนกับเครื่องแกงจนเครื่องแกงมันสุกแล้วก็หมูเครื่องในใส่ไปเลยแล้วก็ปรุงรสเติมหวานด้วยน้ำกระเทียมดองด้วย
เมื่อกี้ไม่มีน้ำตาลเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อ๋อใครไม่ใส่น้ำตาลเลยใส่น้ำกระเทียมดอง
ใช่ แล้วก็เค็มนัวกลมกล่อมสุดท้ายด้วยน้ำปลาตราปลาหมึกฝาเหลือง
ปลาหมึก ของคุณยายฝาเหลืองแบบคีโตสูตรกลมกล่อม
ใช่อ่ะไปเมนูของกี้บ้าง
เมนูแม่กี้นะคะเป็นเมนูจากแม่อีทประจวบแกงส้มยอดมะพร้าวกุ้ง
อุ้ย อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ
เริ่มต้นที่ทำเครื่องแกงก่อนละกันคุณยายทำอะไรได้คุณยายช่วยแกะกุ้งหน่อยได้โปรด จริงๆปกติไม่รู้เขาทำยังไงแต่ว่าที่บ้านอาจจะชอบเอาหัวไปต้มน้ำก่อนแล้วก็กรองเอาน้ำกุ้งมาคุณผู้ชมทำเครื่องแกงง่ายมากหัวหอมอันนี้ก็ไม่รู้สูตรเหมือนคุณยายเลยว่าทำไงกะกะเอากระชายนะคะแล้วก็พริก แห้งคุณแม่คุณยายชอบใส่เกลือแกงลงไป
อืมเอาเยอะป่ะกุ้ง
ขอเลขมงคลห้าตัว
ไม่รู้เชียว อะไรอะ
ที่บ้านชอบทานเผ็ดนะคะคุณแม่อีทก็จะใส่พริกสดลงไปด้วยสักนิดหนึ่งสมัยก่อนจะมีทำกับคุณแม่คุณยายคุณป้า สามท่านนี้จะเป็นเซียนด้านการทำอาหาร ฉันก็จะเป็นลูกมือ
อันเนี้ยเธอถ้าเธอจะไปต้มอ่ะเธอเอาอันนี้ด้วยดิ
ใช่เอาหมดเลยพริกแกงบางบ้านเขาจะไม่ตำละเอียดด้วยนะเขาจะชอบเป็นพริกพริกเหลืออยู่
เหรอ
หรือว่าแม่ขี้เกียจตำวะ
<laughs> แกะกุ้งที่ฉันชอบใช้กรรไกรเพราะว่ามันกรรไกรมันจะช่วยทำให้ เอาขี้กุ้งออกมาได้เลยอ่ะ นึงนะ
ระหว่างนี้ดิฉันจะหั่นยอดมะพร้าวนะคะ คุณผู้ชมดิฉันปกติดิฉันจะ
อะไร อ้าว
ทำยอดมะพร้าวแล้วก็จะต้มเลยใช่ปะแต่วันนั้นน่ะเพิ่งไปดูพี่โชเล่มา
อืม
แล้วเขาว่าใส่น้ำส้มสายชูอะไปแช่ยอดมะพร้าวแล้วบอกว่ามันจะกรอบ อันเนี้ยเป็นพริกแกงแบบที่แม่อีชอบตำคือไม่ละเอียด เพราะแม่ขี้เกียจแน่ๆ
<laughs>
ขออนุญาตนะคะถ้าเกิดน้ำส้มน้ำแกงส้มที่อยากให้ข้นใส่ปลาลงไป
โอ้ยเหรอ
แต่หญิงยุคใหม่อย่างเราก็ใส่ทูน่ากระป๋อง
ที่ใส่แล้วอร่อยเลยนะ
คือ
ปลากระป๋อง
บางท่านเขาก็เอาพริกแกงกับทูน่าใส่เครื่องปั่นได้เลย
เธออันนั้นมันร้อนไปป่ะ
ได้แล้ว เราก็ได้น้ำเบสแล้วเป็นน้ำกุ้ง
อุ้ยเหรอไหนเสร็จยังเนี่ย
จะใส่น้ำพริกเข้าไป ก็เค็มๆใส่ลงไปละลาย
ไม่ห่วงเครื่องอีกแล้ว
แต่ที่บ้านจะชอบกินเผ็ดไม่ห่วงเครื่อง
อืม
มะขามเปียกค่ะ คุณยายพูดถึงทอล์กโชว์คุณยายหน่อยที่จะถึงนี้
ทำไมอ่ะ
ปรากฏการณ์มากคือตอนที่กดบัตรกันอะบัตรโซเอาเร็วมากอันนี้คือญาติรวมญาติมาซื้อหรอหรือว่า
โอ้ ซื้อเองแล้วไปปล่อยต่อ
ไม่ถึงสิบนาทีหมดแล้ว
ใช่เร็วมาก
ก็ขอบพระคุณในส่วนหนึ่งนะคะที่ให้ความสนใจกันแต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้หมดบัตรหมดเร็วก็คือว่าฮอมันไม่ใหญ่
ก็คือ
<laughs> ก็ตื่นเต้นแต่ก็พยายามจะไม่ตื่นเต้นมากเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเวลาดิฉันตื่นเต้นดิฉันจะมีความโลกอะแล้วก็
มันต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแหละขึ้นไปพูดอ่ะแกงส้มเขาช้อนฟองกันออกไหมวะ
เออ ไม่ช้อนก็ได้มันเป็นโปรตีนนะอย่างอย่างอันเนี้ยไม่ต้องช้อนก็ได้มันจะช้อนในกรณีที่แบบเราจะไปทำสต๊อกใสหรือน้ำซุปใสหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเผ็ดสะดุ้งก่อนเงี้ยหรอ
อ่าให้มันเคลียร์ เออเอาเผ็ดสะดุ้งก่อนนะ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาเค็มแบบเข้มข้น่ด้วยน้ำปลาตราปลาหมึกฝาเขียว
ใช เปรี้ยวไหมเปรี้ยวอีกไหม
ได้ทุกอย่างเลยจะเอาหวาน
ใช่ หวานหน่อย
เธอยังไม่ตำเค็มใช่ไหม
ยังไม่เค็มเลย
เออเออเอาเติมเติมหวานหน่อย
หลังจากปรุงรส หวานเปรี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะถึง วัตถุดิบเด็ดของเราน้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
นี่แหละที่จะทำให้
ฝาเขียว
อร่อยจัง
เนี่ยให้มันเดือดก่อนนะเราค่อยใส่นะจะได้ไม่คาวนะคะเอาไม่เผ็ดมากมันไม่ค่อยเผ็ดสะใจเลยอะ
ฉันมัน อุ้ยอ่าอ่าอ่าโอเคเป็นละ นี่ว่าถ้าปล่อยงวดปล่อยคุณเข้างวดอีกชนิดมันก็จะกลมกว่าหรือดีนะใส่ไปแล้ว
กลมกล่อม เดือดแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าว มันดูข้นดีจังเลยยาย
เฮ้ย
เสร็จแล้วคุณผู้ชม
อุ้ย
ใส่กุ้งลงไปอย่าเพิ่งคนนะคะให้มันให้นางสุกก่อนไม่สวยงามมากลูก
ในเครื่องแกงเธอมีพริกอะไรบ้างนะ
มีพริกแห้งแดงจินดาสดปกติที่บ้านกินเผ็ดกว่านี้
เรียบร้อยอุ้ยแต่ละเธอมันดูดีนะเธอจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ฉันเห็นความน้ำมันคลักค้นค้นคลักอยู่
มันดูดีอยู่แต่มันก็ไม่จัดจ้านเท่าที่ เท่าที่ร้านทำ
เอาอุ้ยตายละ
ดูดีมากเออ
โอ้ วันนี้ทำเมนูแบบจากแม่เรา
จากแม่เราแม่คุณยายก็จะเป็นเอ่อลาบคั่ว
ใช่ไหม ใช่แล้ว
ลาบคั่วเหนือของคุณแม่จะเป็นภาคกลางก็จะเป็นแกงส้มแบบกลาง
ใช่ แล้วก็พอดีว่าอุ้ยกุ้งเหลือเนาะแบบเออเลยลองทำเป็นกุ้งทอดเกลือน้ำปลา
ก็เลยทำอะไรคะอันนี้คืออะไร เออแล้วพอดีว่าโอ๊ยน้ำปลาก็ต้องทำน้ำปลาพริก
ใช่ ใช่อุ้ยตายละเอามาขอชิมเดีย
อย่างแรกฉันต้องใส่น้ำปลาก่อน
เหรอ
บนข้าว
เอามาชิมอุ้ยตายแล้วตื่นเต้นจังเลยอ่ะฉันชอบกินยอดมะพร้าวมากจริง
เออฉันชอบ
อืมอร่อยอร่อยเลย
น้ำข้นดีว่ะ
วายดีอ่ะ
ดีไหมดีไหม
ดีอ่ะโอ้
แต่ว่าแกงส้มอ่ะยอมรับว่ามันยากจริง
อุ้ย จริงเขาบอกแกงทั้งหมดอะแกงส้มมันนะเพราะว่าแกงส้มอะมัน
ทำไมอ่ะ
คือแกงอื่นอะมันจะมีความความกะทิความอะไรที่แบบว่ามันจะเบสเครื่องแกงใช่ป่ะแต่แกงส้มมันจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ปรุงรสใส่น้ำปลาพริกไปนิดนึงโอ้ยน่ารัก
อืม เนาะอร่อยเนาะ มันต้องใส่น้ำปลา
คือน้ำปลาปลาปลาหมึกเขาเลิศนะ เนื้อกุ้งเป็นไงตอนนี้ดีไหม
กุ้งอร่อยมากอร่อยมากสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะว่าขอการที่
ใคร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 
คุณผู้ชมท่านนั้น
ใคร ไหน
ถามมาว่าเอ๊ะคุณแม่กี้ช่วย
ไหนวะ
recap การทำแกงส้มใหม่สักทีได้ไหมคะเพราะเมื่อกี้ตามไม่ทันเลยงงไปหมดนะคะ
อืม ได้
ทำเครื่องแกงก่อนก็คือตำกระชายกระเทียมพริกแห้งพริกสดลงไปหัวหอมตำก็ตำเหมือนเครื่องแกงส้มทั่วไปใส่กะปิใส่เกลืออะไรก็ตามนะส่วนตัวน้ำซุปที่บ้านจะเป็นสูตรที่ว่าไม่ทิ้งอะไรทั้งสิ้นก็เลยเอาเปลือกกุ้งเนี่ยมาต้มก่อนให้แบบให้มันให้มันมันออกมาก่อนเหมือน
อืมอืม อืม มันทำให้หวานอืม
feel น้ำสต๊อกแล้วก็เอากรองออกไปแล้วก็เอาพริกแกงลงไปละลายน้ำจากนั้นก็ปรุงรสให้เสร็จสรรพให้อร่อยแล้วแค่นี้ก็จบ
อืม
ปรุงเสร็จอย่าลืมปรุงน้ำปลา ตอนน้ำเดือด พอเดือดแล้วค่อยใส่น้ำปลาพอน้ำสต๊อกได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไป
เออ
แล้วพอเดือดอีกแล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยกุ้งเนี่ยที่บ้านจะใส่ก่อนที่จะกินเลยอ่ะเพราะมันเดี๋ยวมันไม่เด้งเดี๋ยวมันแข็ง
อ๋อเดี๋ยวมันเออเออเดี๋ยวมันแข็งไป
พอต้มไม่เสร็จอะจะกินปุ๊บอ่ะใส่กุ้งไปแล้วเอาขึ้นเลย ให้มันเด้ง จบ
อืมถ้ายังรู้สึกว่า ไม่สะใจก็มาเติมน้ำปลาพริกได้
ระหว่างที่พวกเรากินกันอยู่นะคะขออนุญาตแจ้งกิจกรรมดีๆให้กับคุณผู้ชมดีกว่า มันจะต้องมีใครสักคนที่เห็นเราทำเมนูสูตรคุณแม่ของพวกเราเนี่ยแล้วเกิดคิดถึงคุณแม่ขึ้นมาหรือว่าเคยไปเจอเมนูที่แบบเด็ดเด็ดเรื่องราวเด็ดเด็ดเมนูอร่อยๆขึ้นมาที่เคยทานมาแล้วนะคะก็อยากจะบอกต่อ
เจ้า จ้ะ
เรามีกิจกรรมดีๆก็คือมาให้ร่วมสนุกกันก็คือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของนางแมวป่าก็จะเจอกับโพสต์เมนูเด็ดแสนอร่อยที่ใช้น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกนะคะก็คือปรุงอร่อยจนต้องบอกต่อที่พินอยู่บนหน้า Facebook ของเราก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้กติกาให้คุณยายบอก
ค่ะ เข้าไปไลค์แล้วก็แชร์โพสต์เป็นสาธารณะนะคะแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แนบรูปเมนูเด็ดเมนูอร่อยเมนูที่เราคิดถึงเมนูที่เราชอบเมนูที่เรามีความผูกพันโดยรูปเมนูจะต้องคู่กับน้ำปลาตราปลาหมึกฝาสีอะไรก็ได้แบบนี้
เช่นอย่างนี้เหรอ
เมนูไหนที่น่ากินมากที่สุดนะคะก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ลุ้นรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหนึ่งรางวัลแล้วก็กระทะเหล็กไฟฟ้าหนึ่งรางวัลด้วย
อุ้ย ปังมากแต่ว่ายังมีรางวัลอีกคุณยายยังมีกล่องสุ่มน้ำปลาตราปลาหมึกจำนวนสามรางวัลอีกด้วยก็คือรวมทั้งหมดเป็นห้ารางวัลนะคะก็ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาถึงหกพฤศจิกายนนี้เท่านั้นก็รีบคอมเมนต์เข้ามาเลย
สุ่ม น้ำปลาตราปลาหมึก ใช่ ใช่
เพราะว่าพวกเราเนี่ยรอที่จะดูเมนูน่ากินทุกคนอยู่ว่ามันเท่าของเราหรือเปล่า
ใช่ นี่อุ้ย เรารีดให้แป้งของเรานะคะหนาสองมิลลิเมตรค่ะเตรียมเลยค่ะในรอบต่อไป
สาวเช็คอะ
แสงระวีเหรอเป็นแสงระวีอัชรัตน์เหรอ
ฉันเช็คน้ำปลาจ้ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับปลาหมึกอวอร์ดนะคะของหนูในปีนี้ก็พูดตรงๆว่าไม่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย
และไม้หนึ่งมาแล้วนะคะตามด้วยไม้สองไป
เออ
และใครนะคะที่อยากได้กล้ามแขนที่ออกกำลังกายด้วยกับพี่นะคะก็สามารถ
ห้าสี่สามสองปู
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อุ๊ยเขียนไม่ออกอ่ะครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรมาให้ติดตามนะคะก็รอติดตามชมอ่าไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีนะคะ
อย่าลืมส่งเมนูมานะคะ หอมน้ำปลาจังเลยอ่ะได้กลิ่นออกมาเลยอ่ะน้ำปลาตราปลาหมึกใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นปลาหมึกที่กินเมื่อวาน